สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับจีนภาคเช้า เออผมมีจุดสังเกตเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไล่ฟังตอนจีนบ่ายแล้วกัน เออเพิ่งสังเกตดูโอเคครับจีนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แต้มเดียวครับ <laughs> หกหนึ่งเก้า มีมาหกสองเก้า อืมใช่ใช่ เออแปลกแต้มเดียวเสียดายเหมือนกันครับต้องขออภัยครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะเลือกเล่นหุ้นที่เดินครับแล้วถ้าฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านเนาะ จีนประจำวันที่สี่ครับพุธที่สี่เดือน แปดปีหกสี่ครับ วันนี้อ่าผมมีข้อมีประกาศนะครับวันนี้ ไอ้วัคซีนชิโนฟาร์มครับของ ของสถาบันจุฬาครับเปิด สิบโมง สิบโมงสิบนาทีเนาะ ก็แต่คือคือเสียเสียเงินนะครับแต่ใครพอมีทุนหน่อยพอมี ก็ไปลงไว้ลงทะเบียนได้นะครับเพื่อฉีดไว้เนาะสำหรับตัวผมก็จะลงแต่ไม่รู้ทันเขาหรือเปล่า <laughs> นะครับ สิบโมงสิบนาทีครับ ก็เข้าไปที่เว็บของชิโนฟาร์มครับมีนะครับ เผื่อสมัครเนาะเผื่อจะได้ฉีด แต่ไม่รู้ทันหรือเปล่าคนคงคงเยอะครับ จะมัวรอนั้นผมก็ไม่ไหวแล้วผมฉีดก่อนเสียตังค์ก็ยอม วันนี้เด่นสองครับรองเจ็ดนะครับรองเจ็ด ก็อย่างที่บอกไว้บางครั้งไอ้ตัวที่ผมเน้นอาจจะไม่มาตัวรองอาจจะมาก็เป็นไปได้ครับฮะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ <laughs> เช่นเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เน้นที่หก ใช่ไหมอ่าเมื่อวานเน้นที่หก หกไม่มาหนึ่งมาครับยังไงก็ลองพิจารณาดูครับเมื่อวานอ่าเมื่อวานนี้หกมาหกตัวเน้นไปร้อยอ่าโอเคจีนยังพอกล้อมแกล้มได้ดีกว่าหางเสงนะครับ ศูนย์สอง หนึ่งสอง ห้าสอง เจ็ดสอง แปดสองแล้วก็เก้าสองครับ ร้อยมาเจ็ดครับร้อยมาเจ็ดเอาตัวรองไว้นะครับร้อยมาเจ็ด ถ้ากรณีชอบเล่นเจ็ดถ้ากรณีท่านชอบเล่นเจ็ดท่านก็ไปเจาะศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดอย่างนี้ถ้ากรณีท่านชอบเจ็ดนะ โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนเช้าครับเดี๋ยวเจอกันในหางเสียงภาคเช้าครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ